สวัสดีเพื่อนๆด้วยนะครับ เดี๋ยวเรามาคุยถึงตู้กัปตันอันใหม่ที่เพิ่งมาก่อนนะ เดี๋ยวมีคนถามว่าสุ่มดีไหมก็เช่นเดิม จริงๆทุกตู้ผมบอกเหมือนเดิมว่าไม่สุ่มทุกกรณีเสียงแอดโจมาอีกแล้วนะครับ ก็เดี๋ยวคุยก่อนว่าถ้าสำหรับไอ้ตู้นี้มีตัวไหนน่าเล่นบ้างเห็นไหม ฮาคุบะอย่างเงี้ยก็น่าเล่น อันนี้คือเรียกเรียกว่าตัวหน้าตู้นะครับ คือถ้ารอบสุดท้ายเนี่ยมันจะการันตีตัวหน้าตู้ เห็นปะเนี่ยแล้วตัวหน้าตู้ก็จะมีสี่ตัวนี้ ถามว่ามีตัวไหนน่าเล่นบ้างหรอ ถามผมก็ ไม่มีเลยว่ะแพทเนี้ย แต่ว่าหน้าไอ้หน้าเก็บอะมี หน้าเก็บก็คือเช่นโฮดี้ อ่าฮาคุบะดอฟฟี่อย่างเงี้ยเอออันนี้น่าเก็บ คือเอาง่ายสี่ตัวเนี้ยมันจะมามาหายหายเข้าใจความหมายเนาะเออเพราะอย่างโฮดี้ที่แพ้หนักๆเลยก็น่าจะเป็นโซโลใช่ไหมส่วนของลูฟี่อะไรเงี้ยก็รับมือได้นะครับรับมือได้โอเคเลยแหละเพราะว่าแม่งถึกระดับหนึ่งเลยเนาะแต่ว่าทีเนี้ยมันยังไงอ่ะมันเป็น legend ที่มามาหายหายอ่ะแล้วก็เช่นเดิม legend เนี่ยโดยตามปกติเราสามารถไปแลกจากตรงนี้ได้อยู่แล้ว ดังนั้นจะ ไม่สุ่มก็ได้คือ อีกเดือนเดียวอ่ะ <laughs> เดือนเดียว อี เอ็กซ์ จะมาอยู่แล้วนะอย่างผมอ่ะเพชรมีพันหกสิบถามว่าพอไหมถ้ามันการันตี สองพันห้าร้อย อาจจะไม่พอด้วยซ้ำนะ เพราะว่าผมก็คำนวณให้ดูแล้วก็ อ่าตอนที่ตู้แทรกก็คือเดือนธันวาจัมเปสต้าใช่ไหมมันจะออกในเดือนหนึ่งตอนสิ้นเดือนเนี่ยเบ็ดเสร็จผมน่าจะเหลือมีอยู่สัก สองพันห้าร้อย เพชรอ่ะ มันขาดอยู่ดีมีสัก สองพัน สองพัน ถึง สองพันสามร้อย อ่ะประมาณเนี้ยประมาณเนี้ยแต่ถ้ามันการันตี สองพันห้าร้อย คือจบเลยเพชรผมก็ยังไม่พอนะเว้ยเออผมเลยแบบอยากย้ำตรงนี้เขาว่าถ้าเป็นไปได้อ่ะมาทุกตู้แม้ว่าผมจะยังไม่ได้ไม่ได้ทำคลิปอะนะก็เป็นไปได้อย่าสุ่มทุกกรณียกเว้นบางตู้แบบเช่นตู้ร้อยเอออย่างเงี้ยผมอาจจะยอมสุ่มเพราะว่าผมทำบูธสองร้อยส่วนตัวไงผมทำบูธสองร้อยไงแต่ถ้าคุณไม่ทำคุณไม่สุ่มก็ได้ถ้าทำบูธร้อยก็รอแค่ตู้สิบ อะไรอย่างเงี้ยแต่ถ้ารอทำสองร้อยก็สุ่มได้ก็สุ่มก็ก็แล้วแต่ละกันที่เหลือก็ลองคำนวณกันดูเนาะส่วนอ่าอันนี้คือหลักๆที่มันจะได้คือเศษแต่เศษอะยังไม่ต้องย้ำมากคือตอนนี้เก็บเพชรไปเปิด อี เอ็กซ์ ก่อนเศษเดี๋ยวค่อยมาเก็บเอาก็ได้ก็เป็นประมาณนี้แล้วกันนะสำหรับตู้ใหม่เนาะ